มีอ้วกด้วย
Stand up please. One two three.
ให้น้องพีพักผ่อนเราอยู่กับสัมนี่ก็คือป่วยกันหมด แต่อันนี้ยังอารมณ์ดี อันนี้อัญญาก็คือแบบ แข็งแรงอยู่คนเดียวฮะ ได้เชื้อแม่ไป ไอวาก็คือน้ำมูกไหลแล้ว คนเริ่มก็คือพิธี ซึ่งเออซึ่งแบบจากอะไรก็ไม่รู้แต่พิธีแบบ พิธีไม่ค่อยแสดงอาการนะ
พี่ธีเขาเริ่มมีน้ำมูกตั้งแต่ก่อนที่เขาจะหยุดยาวเนี่ยเขากลับมาบ้านวันนั้นน่ะเขามีน้ำมูกกลับมา
ใช่
แล้วพี่ธีเขามีน้ำมูกพอเขาหายอ่ะน้องพีก็เริ่มมีน้ำมูก แล้ววันนั้นน่ะที่อัญญามันจะกินข้าวพี่อ่ะแล้วเราก็ไปป้อน
อืม
ช้อนเดียวกันอ่ะมันก็เลยติด
โอ้ไอไอไอ
ไม่ถึงไม่เวลาใหม่จะทำแครอทให้มันนิ่มขนาดเนี้ย มันยากมากเลยก็ขนาด ได้ไม่นาน หรือว่าต้มต้มกับนึ่งมัน
หนึ่ง
นึ่งจะเร็วกว่า
มีคนส่งกำลังใจให้น้องพีเต็มเลย
ต้มมันมันแฉะนะ
ดูผมผมของหม่ามีไหนหม่ามีโชว์ผมหน่อย
ต้มก็ได้หนูบีบ
ก็ไม่มีมันก็ตัด
บีบ
มันไม่ได้ดัดไงแต่อาจารย์อาจารย์ตัด
เออทำไมเธอไม่ดัดด้วยเลยไหนๆก็ไหน
โอ้ถ้าดัดด้วยนะกลับมาเที่ยงคืน
เอาคนละคนเหรอ
เขายกพ่อเลยเหรอ ให้เขายกพ่อเหรอลูก เขาตัวใหญ่กว่าพ่อเหรอครับ เพราะว่าหนูว่าพักผ่อนก่อนดีกว่าไหมลูก กินยาลดไข้แล้วใช่ป่ะ อ๋อแต่ซื้อมาละแวะซื้อมาละ วิธีเป็นไงบ้างดูสิ วิธีโอเคตัวเย็น
ไปละอีใหม่จะกลับไปนึ่งแครอทที่บ้านแล้วลูก
แล้วหนูบีบ
นี่ของเบบี
เยี่ยมแล้ว
อ่ะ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  นี่ใหม่พาออกนะคะไอวา เขาส่งมาอันใหญ่ไหมป้าปุ๊ก
เลยเนี่ยพอรัดปุ๊บเนี่ย พิธีก็มี powerful ปุ๊บ นี่เห็นไหม To become anything he touch he can be as slippery as little of a water as straw นี่เห็นไหม
อืมดูอะไรครับ Look at that. It's a skeleton.
โอ้
อัญญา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 ดูพี่ดูก็ช่ อัญญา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 จับแล้วไป
เขามาที่เมืองนี้
เชิญค่ะสู่อิสรภาพค่ะ
ใช่
โอ้โหรักพี่ฟ้ามาก
มาหาพ่อไหมหาพ่อไหม โอ้มาหาพ่อ ต้องรีบเอาเลย
พ่อดีใจเลยพ่อรีบรับเลย โอ้โหคิดถึงคิดถึงคุณพ่อมากค่ะเอาพ่อปัดผมหน่อย หายไวๆครับน้องพีขอบคุณนะคะ โอ้น้องพีพี่พี่พี่ทุกคนบอกให้พระพีหายไวๆนะลูกโอเคไหม
ใช่
คุณผู้ชายคะ คุณผู้ชายไหวไหมคะ
กูนี่ก็เป็น robot อย่าง
คุณผู้ชายไหวไหมคะคุณผู้ชายดีขึ้นหรือยังคะ
โอเคครับ
คุณผู้ชายทำท่า
สตองนะพระพีคือเดี๋ยวครับ ใช่ไหม หนูอาบรังสีหรือเปล่า
ไหนไว้ร่วมรายการ
พีอ่ะ เขาจะแปลงร่างได้ไหม
ไหนพี่ทีทำหันมาทางนี้แล้วลูกนี่คือท่าอะไรครับ ท่าท่าอะไรครับ ดูพิธีนะอ่ะมา โอ้โหนี่พิธีทำเหรอครับ โอ้โอ้
พี่แข็ง
โอ้
โอ้พี่ทีทำหัก
โอ้
ทำไมทำแบบนี้ลูกเดี๋ยวก็แตกหรอก
น้องพีนี่มันคืออะไรครับมันเกิดอะไรขึ้น อัญญาอยู่นี่ค่ะเอมีคนถามถึงอัญญาอัญญาอัญญา อัญญาอัญญา อัญญาอัญญาอัญญา
ไอ้บ้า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 
ไอ้ว่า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  ไอ้ว่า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 โอ้โหลุงเล็ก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 นี่ลุงเล็กโดนทับแบนไปแล้ว อ่ะมามีทำอะไรอยู่
พี่เท เธอเนี่ยนะคนแรกตลอดเลยนะไอวากินอันนี้เก้า
ไปน้องพี่เอาหัวซบๆลงมาไหม อ่ะแล้วอย่าห่มผ้าเออห่มผ้าดีกว่า หนาวไหมลูก
ไม่ไป ไม่ไปแล้วพรุ่งนี้
มาเยี่ยมเหรอคะ คุณธัญญามาเยี่ยมเหรอคะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหดีนะพี่นุ้ยยืนอยู่ตรงนี้
นี่ก็เหมือนไม่ค่อยสบายเหมือนกัน แข็งแรงอยู่คนเดียวอะตอนเนี้ย พี่ป่วย ป่ะโอเค จริงๆคือเราเพิ่งกลับบ้านมา มามีก็ป้อนยา นี่คือยาใคร
ยาไอวา
ยาไอวากันนะ ไอวาเดินไปนู่นละ คนชมว่ามามีผมสวยมาก
ไม่ค่อยมีใครเห็น
ไอวามากินยากันไหมลูก
จับหงายคงจับจับ
อ่ะมาช่วยหน่อยมาช่วย หนู
ฉันยังรอด
เอาแล้ว
อันไหนของไอวาคะ
กินยาลูกกินยากินยายาเดี๋ยวพ่อจับให้เสร็จแล้ว
เก่งมาก
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วดูน้องน้องน้องมาให้กำลังใจเสร็จแล้วค่ะ
โอ้
โอ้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 
โอ้โอ้ยโอ้ยอย่าคายออกมาแล้วลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
ออกแน่เลย
มันมันเป็นเสลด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 โอเค
เอายาไปเอายาไป
เช็ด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 เลยลูกเช็ดเลย
โอ้โอ้โอ้ไม่รอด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 
ไม่น่ารอด เดี๋ยวนะลูกแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เอาโอเคอ่ะพอว่าจบ จบไลฟ์กันแค่นี้แล้วกัน ดูวุ่นวายมากเลยบ้านผมป่วยป่วยป่วย โอเคทุกคน เดี๋ยวไปขอไปดูแลเด็กๆก่อน บ๊ายบายนะครับ พิธีบ๊ายบายหน่อย พิธีบ๊ายบายหน่อยได้ไหมบ๊ายบาย อ่ะน้องพีบ๊ายบายแล้วกันน้องพีบ๊ายบาย บ๊ายบาย